คราวนี้เราไปดูทัพดารากันบ้างนะคะคุณผู้ชมกับรัศมีแขค่ะแล้วก็มีพี่ลูกเกดพี่พิมพ์ซอนย่านะคะพร้อมกับอแมนดาออบดัมค่ะจะเตรียมมาปะทะกับทีมบุพเพสันนิวาส2นะคะฮาลั่นบ้านนายฝรั่งค่ะกับรายการ Hollywood Game Night Thailand วันอาทิตย์นี้ทางช่อง MONO29 ค่ะ เตรียมขำลั่นบ้านไปกับเหล่าซุปตาพร้อมเกมโชว์วาไรตี้จากรายการสุดฮา Hollywood Game Night Thailand ทางช่อง MONO29 โดยวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมนี้เวลา 21 นาฬิกาพบกับทีมนางแบบลูกครึ่งสุดมั่น พี่ลูกเกดพี่พิมพ์ซอนยาอแมนดารัศมีแขนะคะจะมาปะทะกับทีมบุพเพสันนิวาส2ค่ะกิ๊กสุวัจนีไอซ์พาริสปุกกี้ปวีนุชแล้วก็ดีเจนุ้ยนะคะเกิดเป็นสงครามกลางบ้านนายฝรั่งสุดมั่นในเกมแข่งขันเพื่อการกุศลชิงเงินรางวัลทำบุญบริจาคให้กับกองทุนการวิจัยเซลล์บำบัดเพื่อการรักษาโรคมะเร็งศิริราชมูลนิธิและโครงการช่วยเหลือค่ารักษาผู้ป่วยที่วัดพระบาทน้ำพุค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะคุณผู้ชมกับ Hollywood Game Night Thailand ทุกคืนวันอาทิตย์ 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง MONO29 นะคะ